สวัสดีครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ Chris จะมารีวิว Coca-Cola Cherry นะครับ Cherry แล้วก็ของ Imperial Easy Bake Moist Chocolate Cake นะครับเขาเคลมว่าแค่ใช้ไข่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็ทำ chocolate cake นี้ได้นะครับ แล้วก็ง่ายสุดด้วยนะครับ ใส่แค่ในไมโครเวฟนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เหตุผลที่อาทิตย์นี้ Chris จะไม่มีออกกำลังกาย challenge นะครับ ก็คือว่าเมื่อวาน Chris ไปได้ฉีดวัคซีนมานะครับ แล้วก็เขาไม่แนะนำให้ออกกำลังกายฉีดเข็มที่ สอง ก็มึนหัวนิดหน่อย แต่ว่าก็โอเคอยู่ โอเคทำได้อยู่ทำวิดีโอได้อยู่ก็แปลว่าโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกับ Easy Bake นะครับ Easy Bake เพราะมันใช้เวลานานกว่าเนาะนี่นะครับกล่องของเขาแค่ หนึ่ง นาที แล้วก็ข้างในกล่องก็มี cup แบบนี้นะครับ cup แบบนี้เปิดมาปุ๊บ ได้เจออะไร ได้เจอผง หน้าตาเหมือนผงโกโก้เลยล้วนๆเลย โอ้ my god แล้วก็ cup เปล่าๆนะ step แรกนะครับ เราจะปอกไข่ใส่ในถ้วยนี้ แล้วก็ตีไข่นะครับ ตีไข่หนึ่งฟองก็เร็วเนาะ เสร็จแล้วเราก็เขาบอกว่าใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ผงเข้าไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เกือบจะล้น cup แล้ว แล้วก็เขาบอกว่าให้คนอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ ตอนนี้เห็นได้เลยว่าแบบมันมันแน่นมากเลยนะครับ เป็นหนึ่งอย่างนะครับนี่นะครับ ผสมเสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ปิดฝา แล้วก็ใส่ในไมโครเวฟหนึ่งนาที ตามประสบการณ์นะครับ ทุกครั้งถ้าเขาเขียนว่าใส่ในไมโครเวฟหนึ่งนาทีหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับ ใส่เกินเวลาที่เขาบอกดีกว่านะครับ ตามประสบการณ์ของผม หรือว่าไมโครเวฟของเราอาจจะไม่ดีก็ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวใส่ในไมโครเวฟก่อน โอเค ระหว่างที่ใส่อยู่ในไมโครเวฟนะครับ เราจะมาชิมโค้กเชอรี่นะครับโค้กเชอรี่ no sugar อันใหม่ของ Coca-Cola นะครับ ตามที่เรามีประสบการณ์กับ Coca-Cola เนาะก็จะเป็นสีโค้กเหมือนเดิม มองจากข้างนอกก็ไม่น่าจะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะมันก็เหมือนกันนะหน้าตาเหมือนโค้ก โอเค เราอธิบายความรสชาติอันนี้ยังไงดีครับ คือเราได้ความโค้กก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นนะครับ จะมีกลิ่นเชอรี่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เชอรี่แบบเชอรี่ธรรมชาตินะครับ ไม่รู้ว่าเคยไปร้านไอติมหรือเปล่า ไอติมเหมือน Swensen's อ่ะเขาชอบให้เชอรี่ปลอมวางไว้ข้างบนอ่ะ รสชาติเหมือนเชอรี่ปลอมมันนั้นเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบรสชาตินั้นโค้กอันนี้เหมาะสมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมที่จริงก็ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันรู้สึกมันรู้สึก fake อะมันเป็น fake เชอรี่อะถ้าคนเคยกินเชอรี่แท้ๆนะครับ ไม่ใช่เชอรี่ปลอมจาก Swensen's หรือว่าจากอะไรนะครับ ถ้ากินเชอรี่แท้ๆมันไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าเชอรี่ปลอมอะเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ โค้กผสมกับเชอรี่ปลอมนะครับ ก็ ก็โอเคอะรู้สึกว่าโค้กนะครับ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวจะกินเค้กด้วยกัน <laughs> ผมรู้สึกนะครับว่าโค้กนะครับเขาชอบทำอะไรใหม่ๆนะครับ ชอบ innovative แต่ว่าก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยตามรสชาติที่เราหวังเลย คือไม่ไม่รู้อาจจะหลายคนอื่นอาจจะชอบ แต่ว่าผมคิดว่ามันมันยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาชิมเค้กด้วยกันนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ดูนะครับมันฟูขึ้นมาเลยนะครับ ฟูขึ้นมาถึงโดนฝาเลยนะครับ โอ้ควันยังออกมาร้อนมากอยู่เลย fluffy นะ รู้สึกนุ่มมากเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าโชว์ยังไงดี โชว์แบบนี้ดีกว่า บีบบีบบีบมันก็มันก็ไม่ได้แข็งนะครับ ก็นุ่ม เฮ้ย ใช้ได้ <laughs> ไม่ได้แห้งเหมือนที่คิด มัน fluffy นุ่มๆเนาะ เห็นได้เลยว่าแบบมันยังมีแบบรูอากาศอยู่ข้างใน หวังว่าเห็นได้นะ มัน fluffy มันนุ่มมากเลยนะครับ ไม่ได้หวานมาก ตอนแรกเรากลัวว่ามันจะหวานมาก ไม่ได้หวานมาก แล้วก็สุกแล้วนะครับ คือไม่ได้แบบชิ้นแป้ง หรือว่าไม่ได้แบบกลิ่นคาวหรืออะไรแบบนั้นนะครับ คือกินได้เลยนะครับ very good เออ อันนี้คุ้มมากนะครับ ต้องบอกด้วยนะครับ Chris ซื้ออันนี้มาเพราะว่าเขาทำเป็นเซลล์นะครับ เขาลดราคาเพราะว่าใกล้จะหมดอายุแล้วก็เลย Chris ซื้อมา ที่จริง หกสิบเก้า บาท คือซื้อมา สามสิบห้า บาท สามสิบห้า บาทโอเค หกสิบเก้า บาทไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า หกสิบเก้า บาทถ้าไปที่ร้านอื่นเราอาจจะได้เค้กใหญ่ ๆ แล้วเนาะ แต่ว่า สามสิบห้า บาททำเองในห้องง่าย ๆ ได้เลยนะครับ very good อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ น่าจะต้องใส่ในตู้เย็นนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลย ก็ใช้ฝาได้นะ อืมดีจังเลย ก็มาอยู่ใน cup แบบนี้เลย very good เพราะว่าเขาลดราคาให้เต็มคะแนนเลยนะครับ very good ผมชอบมากเลย แต่ว่าถ้าเขาคิด เจ็ดสิบ บาทสำหรับ tub แค่นี้นะ เราก็ต้องซื้อไข่อีก เราก็ต้องใส่ในไมโครเวฟเองอีก นั่นไม่ให้เต็มคะแนนนะครับ แต่ว่าลดราคา สามสิบห้า บาท very good แค่ต้องใส่ในตู้เย็นให้มันเย็นๆหน่อย น่าจะดีมากเลยนะครับ ถ้ากินอุ่นๆสำหรับคนที่ชอบกินอุ่นก็กินได้เลยสำหรับอาทิตย์นี้มารีวิว สอง อย่างนี้เราก็มาทำสองอย่างนี้นะครับ หวังว่าอาทิตย์หน้าทุกอย่างจะโอเคนะครับ เริ่มออกกำลังกายต่อได้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่า Chris จะทำอะไรต่อนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ไลค์วิดีโอนี้แชร์กับเพื่อนแชร์กับครอบครัวแชร์กับทุกคนได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Chris จะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย subscribe.